สวัสดีค่ะมินนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Triton Single Cab ตัวเตี้ยนะคะ เป็นเกียร์ manual เนาะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ วันนี้คันนี้มันก็จะมาแบบเปลี่ยนลุคนิดนึง ปกติมันก็จะแบบแต่งแต่งออฟโรดใช่ไหมคันนี้ก็คือจะไปเสริมคอกขึ้นมาให้นะคะ เดิมๆลูกค้ารายนี้นะคะ เป็นลูกค้าเพจออนไลน์นะคะ ลูกค้ามีอาชีพรับซื้อของเก่าเอารถคันนี้นะคะ ไปขนของปกติเลยนะคะ เป็นตัวเตี้ยอ่าฮะก็คือเป็นเหมือนเดิมนะคะล้อนะคะ ขนาด สิบหก เมื่อวานเราที่มินรีวิวอ่ะไม่ได้ไปติดคอกไม่ได้ติดอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอกตัวนี้นะคะ เรามีการแถมให้กับลูกค้านะคะ เป็นความสูงอะค่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนก็คือ หนึ่งจุดสามห้า เมตรนั่นเองอ่ะเป็นมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้แล้วลูกค้าก็ได้มีการ request เนาะไป อยากได้ตัวล็อกใช่ไหมมันคือตัวล็อกอันนี้อ่ะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้อ่าส่วนตัวนี้เราติดกระบะ liner ให้กับลูกค้านะคะ มาจากทางโชว์รูมเลยนะคะ เรามีการติดก่อนแล้วเราก็ไปติดคอกมานะคะ โอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คอกก็สูงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ที่ตั้งแต่ติดมานะคะ ปกติจะไม่ได้ติดสูงขนาดนี้นะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เป็นดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับส่วนลดนะคะ ไปแบบจัดเต็มเลยนะคะ เราไม่มีกั๊กอะไรเลยนะคะ ของแถมทุกอย่างส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ เราให้ลูกค้าหมดเลยเดี๋ยวคันนี้เราจะไปส่งมอบโคราชกันนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศการส่งมอบเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าเพจทุกคนมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามคลิปส่งมอบกันนะคะ เดี๋ยววันนี้บ๊ายบาย